สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง A Surasak นะครับ วันนี้ผมจะมาทำการรีวิวการติดตั้งราง Wireway แล้วก็ ติดตู้นะครับ ขั้นตอนการติดตู้อาจจะไม่ได้ดูนะครับ แต่ว่าขั้นตอนการติดตั้งราง Wireway อาจจะได้เห็นนะครับ ไปชมกันเลย วันนี้ผมจะมาทำการติดราง Wireway นะครับ ติดคนเดียว รางตัวนี้เป็นขนาด สี่ นิ้วคูณ สี่ นิ้วคูณ แปด ฟุตนะครับ ก็คือเราจะติดเอาไว้เดินสายไฟ โซลาร์เซลล์เรานี่แหละนะครับ ตรงโน้นนะครับก็จะเป็นกล่องควบคุมไฟที่ผมประกอบไว้นะครับ ก็ทำคนเดียวครับ ก็ใช้วิธีการ ใช้ไม้มาช่วยค้ำยันนะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ก็จะเป็น สว่านโรตารี่นะครับ เป็นสว่านกระแทกเจาะปูน ส่วนตัวโน้นเป็นสว่านเล็กนะครับ ก็ทำการเจาะรูเรียบร้อยแล้วนะครับ หกรู ก็ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตไป มาร์กจุดแล้วก็เจาะผนังปูนก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เจาะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจาะทั้งหมดหกรูนะครับ ใช้ดอกสว่านขนาด เบอร์แปดนะครับ ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะยกราง Wireway ขึ้นมาติดนะครับ นี่นะครับพวกเบอร์แปด ส่วนน็อตเราจะใช้น็อตเบอร์สิบนิ้วครึ่งนะครับ ก็จะเป็นน็อตหัวกลมแบบนี้นะ เพื่อที่มันจะได้ไม่มีการ ไปขูดหรือว่าไป ตัดสายไฟนะครับ ข้างใน โอเค เสร็จเรียบร้อยครับผม ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นน็อตหัวที่ไม่มีคมนะครับ จะเป็นประมาณนี้ โน่นะครับ สวยงามนะครับ ไม่มีระดับน้ำนะครับ ใช้โทรศัพท์วัดระดับน้ำเลย ไม่รู้ตรงหรือเปล่านะ ภาพรวมก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะไปติดกล่องนะครับ ติดกล่องควบคุมมุมขวา ส่วนที่เหลือนี้ อนาคตครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ติดตู้แล้วก็รางเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่เดินสายไฟ น่าจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับ ถึงจะเดินสายไฟ เดี๋ยวเราจะไปดูตู้ที่เราติดกันนะครับ โอเค ก็จะเป็นตู้นี้นะ ตู้ที่ผมประกอบเองนะครับ ตัวนี้ก็จะไว้ควบคุมหลอดไฟนะครับ ใครที่อยากดูรีวิวหลอดไฟรอบบ้านก็สามารถกดลิงก์ข้างบนนะครับ ลิงก์ข้างบนนี้ บนนี้ บนนี้ นี่ นี่ นี่นะครับ ไปดูได้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่คิดไว้คือเราจะเดินท่อนะครับ เจาะตรงนี้สองข้างลงไป เพื่อเอ่อเชื่อมต่อสายไฟไปที่ไฟนะครับ ไฟตรงนั้นนะครับ ไฟตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมไฟ แล้วก็เจาะตรงนี้ลงมาเชื่อมกับราง Wireway เพื่อเดินสายสาย พี วี นะครับ โซลาร์เซลล์ ตอนนี้ยังไม่ได้คิดว่าจะเดินสายไปยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูภาพรวมกันแล้วกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือรางทำไมติดยาวจังเลยนะครับ ตู้มีใบเดียว อนาคตครับ อนาคตมันจะเต็มไปด้วยกล่องควบคุมไฟนะครับ เราเริ่มครั้งแรกเราก็เล่นตู้เล็กๆก่อนนะครับ มันก็จะมีสาย พี วี กับสายสายไฟใช่ไหมที่จะต้องต่อไปใช้ แต่ว่ายังไม่ได้คิดว่าจะต่อไปยังไง จะต่อมาข้างนี้ แล้วก็ขึ้นไปบนหลังคาหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแผงจะติดบนหลังคา ส่วนสายไฟก็น่าจะเดินออกมาจากเนี่ยครับ เดินจากนี่แล้วก็ไล่ขึ้นไปที่ที่โน่นเลยนะ ที่เพดาน แล้วก็ลอดเพดานมานะครับ ลอดเพดานมาโผล่บล็อกนี้นะ ไม่รู้จะโผล่ยังไง โผล่มาแล้วก็เดินเดินรางตามนี้มาเปล่านะครับ แล้วก็กระโดดเข้าตรงนี้เลย หรือว่าจะกระโดดจากตรงนี้ ชิดผนังตรงนี้ หรือว่าจะจากตรงนี้ลงไปใต้ดิน แล้วก็ขึ้นฝั่งนี้ เพื่อนๆคิดว่ายังไงครับ ผมควรที่จะเดินจากบล็อกนี้ลงใต้ดินหรือกระโดดขึ้นเสานี้ แล้วก็ขึ้นหลังคา นะ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับ ว่าผมควรที่จะติดยังไงสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการติดตั้งราง Wireway แล้วก็ตู้ควบคุมไฟ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมและติดตามนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ